อยากกินแครอทจังเลย คุณมีแครอทให้ฉันไหม เพราะอะไรหรอ เพราะฉันคือกระต่ายไง มุงแง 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 สวัสดีปีกระต่ายค่ะ แต่ทุกคนวันนี้คือฉันมาแบบว่ามีหูไง มีหูแบบเป็นหูกระต่ายยาวๆอะไรอย่างนี้ ที่ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่ว่าอยากจะเป็น แกฉันมีปลอกแขนเป็นน้องขน แล้วก็มีปลอกคอที่เป็นน้องขน คือจะบอกว่าวันนี้นะคะ อ้ำจะมาแต่งลุคกระต่ายค่ะทุกคน ทุกปีเนี่ยอ้ำก็จะมีการแต่งปีนักษัตรนะคะ ซึ่งปีนี้ค่ะปี 2566 นะคะ ก็ตรงกับปีเถาะนั่นเองค่ะทุกคน ปีเถาะก็คือปีกระต่ายนั่นเอง อ้ำนะคะ ก็แต่งมาแล้วทั้งหมด 3 ปีนะคะ ทุกคนนั่นก็คือหนู ปีวัว ปีล่าสุดปีเสือ และปีนี้ก็จะเป็นปีหนูนั่นเองอ่ะไม่ใช่ และปีนี้ก็จะเป็นปีกระต่ายนั่นเองค่ะ ความคิดของอ้ำนะทุกคนคือคำว่ากระต่ายเนี่ยคืออ้ำไม่อยากแต่งเป็นแบบกระต่ายขนขาวแล้วอะไม่ใช่อะไรแก ฉันหา prop สีขาวๆไม่ได้ขนขาวอะฉันหาไม่ได้อะไรเราเห็นเยอะแล้วอ้ำอยากจะทำให้มันเป็นกระต่ายสีน้ำตาลบ้างในช่วงชีวิตของอ้ำอ้ำเคยเลี้ยงสัตว์อ้ำก็เคยเลี้ยงกระต่ายและกระต่ายที่อ้ำเคยเลี้ยงเนี่ยก็เป็นสีนี้เหมือนกัน แล้วฉันก็คือทำน้องตาย เอาเป็นว่าเราจะแข่งกับตัวเอง ปีที่แล้วเป็นยังไง ปีนี้ต้องดีกว่าปีที่แล้วนะคะ ลงรองพื้นกันก่อนเลย อันดับแรกเตรียมผิวลงรองพื้น contour อะไรอย่างนี้ ปกติเลยนะคะทุกคนด้วยความที่วันนี้นะคะอ้ำมาในลุคของกระต่ายขนเนี่ยอ้ำตั้งใจว่าจะให้มันเป็นโทนน้ำตาลสีโอวัลตินอะไร feel นี้นะเป็น contour สีน้ำตาลนะคะ ในการขัดเบ้า นี่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นการแบบสร้างมิติโครงหน้านะคนที่อยากจะแต่งเป็นกระต่ายสีขาวสามารถทำตรงเนี้ยจากสีน้ำตาลที่อ้ำทำให้มันเป็นสีชมพูนะคะ ก็ลงสีชมพูแทนเนาะด้วยความที่กระต่ายของอ้ำสีโอวัลตินใช่ไหมก็คือจะต้องแบบทำบล็อกน้ำตาลนั่นแล้วก็ contour นะคะ เพื่อไม่ให้หน้าขาวจนเกินไป คือหน้าผากอ้ำแคบแล้วนะคะ ทุกคนอ้ำก็จะไม่มีการ contour หน้าผากเพิ่มขึ้นเนาะ cut crease นะคะ สร้างกระบอกตา นะ การแต่งหน้าบางคนอาจจะลบคิ้วเนาะวันนี้อ้ำจะไม่ลบนะคะ ก็คือจะ paint คิ้วให้มันเป็นสีขาวไปเลย ทำไปทำมาเหมือนเอ้าเหมือนกวาง แต่งหน้าต้อนรับคริสต์มาสหรือเปล่าเหมือนกวางเลย เดี๋ยวใจเย็นนะ ชาดา แอบไปแต่งมาข้างนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ ที่จริงอะไอตรงเนี้ยค่ะมันคือขนนะทุกคนขนของกระต่ายเนาะอย่างที่อ้ำบอกไปว่าคอนเซ็ปต์ของเราคือจะเป็นขนสีน้ำตาลแบบโอวัลตินเนาะแต่ว่าคืออ้ำกลัวว่าแต่งแล้วมันจะมาไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช้สีขาวเดี๋ยวอ้ำจะมาทำให้ดูช้าๆชัดๆนะคะ อีกข้างหนึ่งนะแบบแรกอ้ำก็จะเริ่มเอาอายไลเนอร์นะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ ทุกคนมาเขียนใต้ตาเนาะ จากนั้นเนี่ยก็คือวาดเป็นโครงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ คือมันง่ายตรงที่แบบเราไม่ต้องแบบฟิกว่าเอ้ยมันจะตรงไหมมันอะไรไหมเพราะว่ามันเป็นแบบว่าศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเราสามารถแบบวาดไปเลยเพราะว่ามันยังไงมันก็ต้องเป็นลายเส้นของคนอยู่แล้วคือเดี๋ยวจะเล่าเรื่องกระต่ายที่อ้ำเคยเลี้ยงค่ะทุกคนคือสมัยก่อนเนี่ยอ้ำอะแบบยังเด็กอยู่นะช่วงประมาณม.ต้นไม่แน่ใจว่าม.1 ม.2 หรือว่าม.3 แต่ว่าช่วงม.ต้นนะทุกคนก็คือนิสัยของเรามันก็ยังเด็กใช่ไหมด้วยความที่เราอะอยากเลี้ยงกระต่ายมากแล้วคือพี่ข้างบ้านนะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพาไปซื้อกระต่ายไปซื้อที่จตุจักรค่ะทุกคนเป็นกระต่ายแบบตัวละ100อ่ะแก100ฉันสามารถซื้อกระต่ายอ่ะที่มันเป็นกรงใหญ่ๆอ่ะกระต่ายแบบอะไรอย่างนั้นอ่ะมาเลี้ยงได้ฉันแบบอุ้ยอยากเลี้ยงมากแต่ตอนแรกอ่ะนะจะบอกว่าไม่กล้าจับทุกคนเราอ่ะเป็นคนที่แบบกลัวมากเรื่องสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันแบบอยากเลี้ยงอ่ะมันแบบความเป็นเด็กอ่ะเราไม่เข้าใจอยากหรือว่ารักอ่ะเราไม่เข้าใจแต่ตอนนั้นมันเป็นความที่ยอมรับว่าอยากเลี้ยงก็เลยแบบไปซื้อมาเลี้ยงนะคะที่ตลาดจตุจักรอ้ามาเลี้ยงตัวผู้กับน้องซื้อตัวเมียอ้ามาก็ซื้อตัวผู้ใช่ไหม
เลือกตัวที่อ้วนที่สุดคือสีน่ารักที่สุดอะไรเงี้ยที่ถูกโฉลกที่สุดเอามา
ขาวตลับนี้นะคะทุกคนก็คือเอามาโบกตรงคิ้วเรา จตุจักรมินบุรีอะไรสักอย่างสักอย่างหนึ่งอะทุกคนพออ้ามาที่บ้านปุ๊บอ้ามาก็เลยทำบ้านให้มันเป็นกรงเนาะแล้วก็เป็นแบบกั้นห้องให้มันอะคือสิ่งที่รู้เลยคือจะไม่เลี้ยงอีกต่อไปก็คือฉี่เหม็นมากคือคนที่เลี้ยงกระต่ายอะคือแบบจะต้องรักจริงๆนะเพราะว่าฉี่ของน้องอะทั้งเหม็นและขี้ก็เหม็นด้วยความที่เป็นเด็กอะเลี้ยงทิ้งๆขว้างๆช่วงแรกๆอะแต่ช่วงหลังๆก็คือไม่ค่อยแบบใส่ใจพาเอาขึ้นจักรยานพาไปกินหญ้าแต่ก็คือปล่อยๆทิ้งๆขว้างๆแกมันเป็นนิสัยที่แบบไม่ดีอ่ะมันเป็นการฆ่าสัตว์ชนิดนึงอ่ะแต่แม่ฉันอ่ะก็ปล่อยให้ฉันเลี้ยงเว้ยแม่ก็ตามใจมึงกูจำได้เลยอ่ะกูตั้งชื่อน้องว่าเจไดเว้ยเพราะว่า search ใน Google แล้วอะไรเงี้ยว่าแบบตั้งชื่อสัตว์อะไรดีอะไร feel เนี้ยต่อมาเรามาลงสีขาวตรงจมูกอ้ำใช้ลิปสติกนะคะทุกคนในการแบบว่าเอามาทำเป็นจมูกนะโฮ้ยจมูกทำให้ฉันเหมือนกระต่ายแกเอ้ยเลิศเลิศเลิศเอาจริงนี่ความรู้สึกว่าที่บ้านตอนนั้นอ่ะฉันเลี้ยงน้องไม่ถึงเดือนด้วยแกแถวบ้านอ่ะมีหมาแล้วตอนนั้นอ่ะมันเกิดว่ากรงฉันหลุดและกระต่ายอ่ะซนมากหมาคาบกระต่ายไปแกฉันรู้สึกผิดมากเราอ่ะก็คือไปตามเอาหมาไม่ใช่ตามเอากระต่ายมาได้น้องก็ยังแบบยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมเราก็เลี้ยงน้องต่อไปได้ประมาณ 3-4 วันใช่ไหมแล้วช่วงนั้นมันเป็นหน้าฝนคือเราไม่ให้น้องโดนฝนแล้วนะทุกคนไคลแม็กจะมาแล้วประเด็นก็คือฝนตกหนักแล้วคืนนั้นน่ะฟ้าผ่าค่ะทุกคนกระต่ายมันตกใจเสียงฟ้าร้องทุกคนคือแบบอ้ำก็แบบเฮ้ยคนเฒ่าคนแก่เขาก็บอกฉันอยู่นะว่าแบบกระต่ายมันเป็นอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยคืออ้ำมาเปิดประตูมาตอนเช้าเห็นนอนนิ่งเลยแก ฉันก็แบบเฮ้ย ฉันฆ่ากระต่าย
ฉันฆ่ากระต่าย ฉันฆ่ากระต่าย
นั่นแหละก็เอาไปฝากน้องแถวบ้าน อย่างที่บอกว่าอามาซื้อมาคนละตัวกับน้องสาวนะ ก็เหลือตัวนั้นตัวสุดท้าย คือก่อนหน้านั้นนะอามาเอาน้องอะไปไว้ข้างนอกได้แบบซึมซับบรรยากาศ วันนั้นอะมันเป็นหน้าฝนอ้ำก็เลยแบบลืมเก็บกรงแล้วน้องก็คือตากฝนใช่ปะแต่มึงใช่ปะอีดอกตากฝนอะไม่ตาย แต่มาโดนเสียงฟ้าร้องอะตาย ประสบการณ์อะคือแบบฟังแล้วดูกลายเป็นเด็กเหี้ยคนหนึ่งอะมึง อ้ำก็จะใช้ตัวเดิมนะคะ ทุกคนจำเป็นมากอันละกี่บาทละ39 บาทปะวะ และนี่ก็คือประสบการณ์การเลี้ยงกระต่ายของอ้ำนะคะ ทุกคนน้องอะเอาใจยากมากแล้วก็การเลี้ยงอะคือต้องรักจริงๆนะเลี้ยงสัตว์อะมันก็เลยทำให้อ้ำคิดว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตครั้งหนึ่งว่าถ้าเราจะเลี้ยงอะไรอะคืออย่าเล่นอย่าเลี้ยงเล่นๆเราต้องรักจริงๆอะไร feel นั้นอะแล้วถ้าใครมีประสบการณ์การเลี้ยงกระต่ายอีกเมนเข้ามาได้นะทุกคน ใช้เป็นขนตานี้คือจะบอกว่าตลับเนี้ยอ้ำได้ประมาณ6คู่ใช่ไหมในราคา10 บาทจากตลาดปัฐวิกรณ์แกเอ้ยมันเลิศเกินอ่ะคือด้วยความที่ลุคเราอ่ะเราเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยใช่ไหมทุกคนขนตรงขนตาอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องหาของถูกและดีสำหรับปีนี้เขาบอกว่าเป็นปีกระต่ายทองใครที่เกิดปีกระต่ายบ้างไหนคอมเมนต์เข้ามาหน่อยและนี่นะคะทุกคนก็เสร็จไปที่เรียบร้อยค่ะสำหรับลุคกระต่ายนะคะตามปีนักษัตรในปีนี้นะคะปีนี้นะคะเป็นไงบ้างเหมือนกระต่ายสุดๆเลยความเป็นเสือตอนนั้นก็คือแต่งครึ่งหน้าแต่วันนี้กระต่ายก็คือแต่งให้มันทั้งหมดเลยมีหูมีปลอกแขนมีอะไรเพราะว่าอัปเกรดนิดหน่อย ปีนี้นะคะอ้ำก็แต่งมานะคะให้ทุกคนได้ดูประมาณนี้นะคะเรามาเจอกันอีกนะคะกับลุคปีนักษัตรในปีต่อๆไปเนาะใครที่ดูคลิปนี้ก็ให้มีความสุขให้ร่ำรวยเงินทองสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยว finish look นะคะไปกับลุคกระต่ายในลุคนี้เนาะใครอยากให้อ้ำทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ see you later bye bye.